ผมมีคำถามอื่นที่จะถามคุณ ก่อนหน้านี้ผมได้ยืนอยู่ด้านหลังตรงนั้น และประมาณ4 ครั้งด้วยกันที่คุณพูดว่าไบเบิลนั้นจริงๆแล้ว ถ้าคุณได้ทดสอบมัน มันก็จะถูกพิสูจน์ว่าผิด ผมมีคำถามทั่วไปมากๆที่จะถาม คุณชื่ออะไรนะครับ ผมชื่อชอน และอาชีพของผมคือนักบัญชีครับ ผมมีคำถามที่ทั่วไปมากๆที่จะถามคุณ เรามาสมมุติกันว่าผมนั้นเป็นคริสต์และสมมุติว่าไบเบิลนั้นผิด เพื่อที่เราจะคุยกันต่อไปได้ สมมุติว่าไบเบิลนั้นผิดกันแล้วกัน ความเชื่อของผมนั้นผิด ทำไมผมพบว่า โดยเฉพาะในหมู่มุสลิม จะต้องดูถูกศาสนาอื่นด้วยครับ เพื่อให้ตัวเองดูสูง ทำไมต้องเป็นแบบนั้นครับ ผมอาจจะผิด แต่นั่นมันก็คือสิ่งที่เป็นการรับรู้ไปตามนั้นครับ ผมเรียนรู้จากสิ่งที่ผมเห็นมา คุณผู้ชายคนนี้ได้ถามคำถามว่าถ้าเขาได้ปฏิบัติตามไบเบิลและถ้าเขาได้สมมติว่าไบเบิลนั้นผิดพลาดเช่นนั้นแล้วทำไมมุสลิมจะต้องดูถูกผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมด้วย และนั่นเป็นคำถามที่ดีมากครับเราไม่ได้รับอนุญาตให้ดูถูกผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมคนใดอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานในสุเราะห์อันอานามบทที่6องค์การที่108และพวกเจ้าจงอย่าด่าว่าบรรดาพวกที่เขาวิงวอนขออื่นจากอัลลอฮ์และพวกเขาก็จะด่าว่าอัลลอฮ์เป็นการละเมิดโดยปราศจากความรู้เราไม่ได้รับอนุญาตให้ดูถูกหรือเหยียดหยามพระเจ้าอื่นที่พวกเขาเคารพสักการะมันเป็นที่ต้องห้ามครับ
คุณกล่าวถึงไบเบิล4 ครั้ง
อะไรนะครับ
คุณอ้างถึงไบเบิล4 ครั้ง
อะไรนะครับ
คุณอ้างถึงไบเบิล4 ครั้งคุณพิสูจน์ว่าไบเบิลนั้นผิด
อ๋อ เขาได้บอกว่าผมนั้นได้พิสูจน์ผมไม่ได้ดูถูกครับโอเคครับคุณครับ2 บวก 2เป็น5ถูกไหมครับ อะไรนะครับ2 บวก 2เท่ากับ5ถูกไหมครับ ไม่ถูกครับมันถูกหรือผิดครับ
ผิดครับ
คุณกำลังดูถูกผมอยู่หรือครับในตอนนี้คุณกำลังดูถูกผมอยู่หรือครับ คุณกำลังดูถูกผมอยู่หรือครับ คุณกำลังดูถูกผมอยู่หรือครับ
อะไรนะครับ
คุณกำลังดูถูกผมอยู่หรือครับที่ผมบอกว่า2 บวก 2เท่ากับ5โดยบอกว่าผมผิด
ผมไม่ได้กำลังดูถูกผมแค่บอกคุณว่ามันผิด
ถูกต้องเลยครับดีมากครับผมกำลังบอกคุณในสิ่งเดียวกันนี่เหรอครับแล้วผมไปดูถูกตรงไหนครับเนี่ยผมเพียงบอกคุณว่ามันผิดเมื่อผมพูดว่า2 บวก 2เท่ากับ5คุณก็บอกว่าผมผิดคุณบอกว่าคุณไม่ได้กำลังดูถูกผมเช่นเดียวกันผมไม่ได้กำลังดูถูกไบเบิลผมเพียงแค่บอกว่าไบเบิลนั้นผิดก็ในเมื่อไบเบิลได้กล่าวเอาไว้ไบเบิลได้กล่าวไว้ในบทปฐมกาลบทที่1ข้อที่16ได้กล่าวว่าดวงจันทร์นั้นมีแสงสว่างในตัวเองซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดสิ่งที่ผิดคุณก็ต้องบอกว่ามันผิดแต่ผมไม่ได้กำลังดูถูก ผมกำลังดูถูกอย่างนั้นเหรอครับ
แน่นอนครับ
คุณต้องหากรู้สึกว่ามันเป็นการดูถูก
ไม่ครับผมพูดว่ามันจะต้องไม่เป็นแบบนั้น
ไม่ครับ
2 บวก 2ไม่ได้เท่ากับ 5อันนี้เราเข้าใจกันในไบเบิลนั้นเป็นคำพูดของพระเจ้าครับ
คุณ
แล้วถ้าผม
มันเป็นคำพูดของพระเจ้าตามความคิดของคุณไม่ใช่ตามความคิดของผม
แน่นอนครับ
ดังนั้นแล้วแต่คุณเชื่อว่าพระเจ้านั้นสามารถทำสิ่งที่ผิดพลาดได้นั่นก็เป็นปัญหาของคุณไม่ใช่ปัญหาของผมครับ
พระเจ้านั้นไม่ได้ทำสิ่งที่ผิดพลาดครับ
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับพระเจ้านั้นจะไม่ทำสิ่งที่ผิดพลาดนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมไบเบิลจึงไม่ใช่คำพูดของพระเจ้าและผมได้พิสูจน์ให้คุณเห็นว่าในไบเบิลได้กล่าวไว้ในบทปฐมกาลบทที่1ข้อที่16พระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรได้สร้างแสงสองแสงขึ้นมาแสงที่ใหญ่กว่านั้นคือดวงอาทิตย์เพื่อที่จะได้ปกครองในตอนกลางวันและแสงที่เล็กกว่านั้นคือดวงจันทร์เพื่อที่จะปกครองในตอนกลางคืนดังนั้นแล้วไบเบิลได้กล่าวว่าดวงจันทร์นั้นมีแสงสว่างในตัวเองแต่วิทยาศาสตร์และกุรอานนั้นได้กล่าวว่าดวงจันทร์นั้นไม่ได้มีแสงสว่างในตัวเอง
ดวงจันทร์นั้นไม่ได้มีแสงสว่างในตัวเองแต่ว่ามันแค่กล่าวไว้ว่าเป็นแสงของดวงจันทร์ครับ
และแสงของดวงจันทร์นั้นเป็นแสงสะท้อนครับ นั่นคือสิ่งที่กุรอานได้กล่าวไว้ครับไบเบิลได้กล่าวไว้ว่ามันมีแสงในตัวเองปฐมกาลบทที่1ข้อที่16คุณได้อ่านมันหรือยังครับ ผมยังไม่ได้อ่านครับ ผมกำลังบอกคุณอยู่นี่ไงครับผมกำลังบอกคุณอยู่นี่ไงครับพระเจ้าผู้ทรงเกรียงไกรได้สร้างแสงสองแสงขึ้นมา แสงที่ใหญ่กว่าและแสงที่เล็กกว่า หมายถึงว่ามันมีแสงในตัวเอง ดังนั้นแล้วถ้าไบเบิลผิดพลาดก็คือผิดพลาดครับ ผมไม่ได้กำลังดูถูกไบเบิลอยู่ แต่ผมกำลังบอกคุณเหมือนกับที่คุณบอกผมว่าผมผิด และจะรู้สึกว่าเป็นการดูถูกทำไมหรอครับ ผมรู้สึกว่าเป็นการดูถูก ซึ่งมันก็ถูกทำไมคุณต้องบอกว่าผมผิดด้วย แต่มันจะเป็นการผิดสำหรับผม ที่รู้สึกว่าเป็นการดูถูก ถ้าผมผิดก็คือผิดครับ มันจะเป็นการโง่เขลาสำหรับผมที่จะเถียงว่าไม่ไม่คุณรู้ไหมเพราะคุณกล่าวว่าผมผิด ผมจึงถูกดูถูก คุณบอกผมก็เพื่อที่จะช่วยผมถูกไหมครับ คุณต้องการจะช่วยผมใช่ไหมครับ ใช่ครับ ก็เหมือนกันครับผมกำลังจะช่วยคุณ
No, sir.
เช่นเดียวกัน การดูถูกศาสนาอื่นนั้นเป็นที่ต้องห้ามในอิสลามครับ คุณไม่สามารถที่จะดูถูกเหยียดหยาม แต่ถ้าคุณพูดถึงความจริง เช่นนั้นความจริงก็คือความจริง ผมว่านั่นคงได้ตอบคำถามให้แล้วนะครับ